ผม หลังจากที่ผม ใส่ท่อน้ำเดินระบบ เรียบร้อยนะครับ เติมน้ำเข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูอุณหภูมิความร้อนของหม้อน้ำกันว่าขณะนี้อุณหภูมิความร้อนของหม้อน้ำอยู่ที่ระดับปกติไหมนะครับ จะได้ เช็คให้ชัวร์นะครับจะได้เช็คให้ชัวร์เดี๋ยวจะพาพี่ๆน้อง FC ไปดูกัน นะครับว่า มันอยู่ในระดับที่ เราพอใจหรือเปล่านะครับไป ขึ้นไปดูเลย ฝั่งนู้น เอามาดูนะครับเดี๋ยวจะพาพี่ๆน้อง FC มาดูกันนะครับ ว่าระดับหม้อน้ำ อุณหภูมิหม้อน้ำปกติไหม นี่ตอนนี้ดูหน้าปัดนะครับหน้าปัดที่เป็นรูปรถเนี่ยเบาะที่ขึ้นเมื่อกี้ขึ้นเป็นสีเขียวให้เห็นแล้วนะ ก็คือระดับก็คือมัน น้ำหนัก ในการกดเบาะเนี่ยก็คือไฟฟ้าเขาทำงานปกตินะครับนี่ดูแอร์เย็นไม่เย็นให้ดูที่กระจกนะ ว่าแอร์เย็นขนาดไหนแล้วกัน โอ้อย่างช้ำอ่ะ แอร์ยี่ห้อนี้ไอ้น้ำยายี่ห้อนี้โคตรฉ่ำเลยครับ โคตรเย็นมากเลย แล้วก็ผมเติมให้เสี่ยตินไป ตั้งแต่ตอนที่เสี่ยตินเอารถแมคโครเข้ามากรุงเทพกับเราน้อย จนถึงปัจจุบันเนี้ย แอร์ยังเย็นฉ่ำอยู่เลยเสี่ยตินบอกนะครับน้ำยาแอร์เย็นดีมาก นี่ตอนนี้ ดูระบบเกียร์ก่อน อันนี้คือเกียร์ four นี่ครับอันนี้ก็คือ2 high ก็คือ2ปกตินะครับแต่ถ้าใส่4ก็จะมี4 high กับ4 low นะครับมีช้ากับเร็ว นะครับอันนี้ก็ เป็นระบบเซตของรถ นะครับตอนนี้คือ ระบบทุกอย่างได้หมดแล้วนะนี่กระจกมองข้างซ้ายขวาพับได้ปรับระดับได้แล้วก็ ไฟเลี้ยวนะครับติดหมดแล้วนะครับตอนที่พี่ๆน้องๆ FC ถามผมมาว่าไฟเลี้ยวข้างซ้ายไม่ติดตอนที่ผมลองให้ดูตอนนั้นสาเหตุก็คือ ระบบสมองกลเนี่ยเขาไม่ยอมจ่ายแล้วก็ไม่ยอมสั่งงานนะครับไม่ยอมสั่งก็คือเราต้องมาแก้ไขกันที่ เซตระบบกันที่ชุดหน้าจอ นะครับชุดกล่องนะครับหน้าปัดรถแล้วก็ตัวนี้ก็ความ balance ก็ยังไม่ได้ไงตอนนั้นแต่ตอนนี้ก็คือ ช่างหนิงมาปลดออกเยอะ แทบจะหมด ทุกอย่างแล้วนะครับก็เหมือนที่ผมบอกครับรถพี่วุฒิตอนนี้ก็ 90% นะครับเหลืออีก 10% เผื่อใจไว้ <laughs> เอาอีก 10% ก็เผื่อใจนะครับผม ต้องมารอลุ้นกันดูวันที่เอาออกไปวิ่งเซต เดี๋ยวหลังจากนี้ จะโทรตามช่างหนิงมาเซตระบบให้จบแล้วก็จะได้เอาไปเปลี่ยนยางตั้งศูนย์นะครับผม แต่ถ้าจบอยู่ที่เราก็ไม่ได้เข้าศูนย์นะครับอันนี้บอกพี่ๆน้อง FC ไว้ก่อนเลยนะถ้าสามารถจบอยู่ที่ช่างหนิงได้คนเดียวนะครับก็ไม่ต้องยกรถเข้าศูนย์ก็คือรถ สามารถเอาไป run วิ่ง run ดูนะครับ เนื่องจากว่าเราเปลี่ยนฝาวาล์วเนาะเราเปลี่ยนฝาครอบวาล์วไปเราก็ต้องวิ่งดู อุณหภูมิความร้อนของน้ำตอนนี้อุณหภูมิความร้อนของน้ำก็นี่ครับให้ดูครับ ขึ้นมาอยู่ที่ระดับปกตินะครับ ปกตินะนี่เห็นไหมอุณหภูมิความร้อนครับ แต่ที่เขาเรียกว่ากล้องหน้าบกพร่องโปรดเข้ารับบริการก็คือกล้องหน้าก็คือกล้องตัวบนเนี่ยช่างหนิงยังไม่ได้เซตระบบออกนะครับ เพราะว่า ช่างกระจกก็เพิ่งมาติดกระจกไปได้2 วันเอง นะพี่น้องนะ สำหรับ คลิปนี้ก็โอ้เป็นคลิปที่ผม รู้สึกแบบ ตื่นเต้นอะ แบบคือรถมันเสร็จอะเสร็จโดยที่เรา ไม่ต้องเจอปัญหาเพิ่มนะครับ หรือว่า ในส่วนของเครื่องยนต์นะในส่วนของเครื่องยนต์ แต่ส่วนของระบบไฟนี่ก็จะเป็นส่วนของให้น้องมาดูให้นะครับ ส่วนของเครื่องยนต์ก็ผมก็ชื้นเลยใจชื้นเลยนะครับ คือมันปลดวางได้อะหลังจากได้ท่อน้ำมาเนี่ยโอ้ยมันแบบเราสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ แล้วเราก็มาดูรอบแอร์ทำงาน รอบเครื่องทำงานนะครับ ดูอุณหภูมิความร้อนขึ้นมา ตอนนี้ก็ คือพออุณหภูมิความร้อนขึ้นมาปกติทุกอย่าง เราก็พร้อมที่จะ ได้ test รถนะครับ ได้ test รถ นะ โอ้ดีใจจริงๆพี่น้อง นี่ก็เดี๋ยวที่เหลือก็นี่นะครับ เหลือพวกนี้แหละนะครับ เหลือที่จะมาเก็บทีหลังนะครับ รอให้น้องเข้ามาเซตระบบให้จบ ผมก็จะมาเก็บงานหมดทุกอย่างเลยทีนี้ทำความสะอาดภายใน แล้วก็ เตรียมเรียกพี่วุฒิมารับรถนะครับ เตรียมเรียกพี่วุฒิมารับรถได้เลย พี่วุฒิบอกว่าขับไปส่งได้ไหม ขับไปส่งยังไงแล้วผมก็จะกลับบ้านสิ้นเดือนเนี้ยนะครับ เนี่ยวันอาทิตย์นี่แหละ ผมจะเดินทางไปอุบล นะครับ ผมจะเดินทางไปอุบล แต่ถามว่ารถอ่ะ เสร็จก่อนสิ้นเดือนไหมเสร็จครับเนี่ยเสร็จแล้ว เดี๋ยวให้น้องให้ช่างหนิงมาจับระบบให้ครบหมดก็เรียบร้อยเป็นการใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวก็จะเอาไปลองวิ่ง เอาไปเปลี่ยนยางตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้พี่วุฒินะครับ แต่วันนี้ก็จะให้ เจ้า บอสกับ เจี๊ยบมันขัดยาให้เสร็จนะครับ ตอนนี้ก็ เป็นอันที่พึงพอใจแล้ว นะครับ พี่น้องเอ้ย เพลงก็มา นี่ครับผม ก็ เครื่องทำงาน ไม่มีน้ำมันหยดน้ำมันซึมนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนประเก็น ตัวแผ่นฝาหน้านะครับออก นะครับ ให้พี่เก่งเป็นคนมาใส่ สายพานเราลิ้นให้ตั้ง mark ให้นะครับ ก็ขอบคุณไปยังพี่เก่งนะครับ ที่มาดูแลน้องๆนะ มาดูแลน้องนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลย นี่ แรงดันน้ำปกติเห็นไหมครับ ก็เปิดฝาหม้อน้ำได้นี่ครับ เรียบร้อยพี่น้องสบาย สบายใจไปเปาะหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมก็จะรันเครื่องไว้อย่างนี้นะครับ ผมจะรันเครื่องทิ้งไว้เลย เพื่อจะเซตระบบเครื่องยนต์นะครับ เพื่อให้ระบบเครื่องยนต์มันเซตตัวนะครับผม ถามว่าให้ระบบเครื่องยนต์เซตตัวอะไรก็คือที่เราเปลี่ยนชุดสายพานแล้วก็ เปลี่ยนฝาวาล์วนี่แหละครับ เพื่อจะให้ระบบมันได้เซตตัวของมันนะครับ ให้กล่องมันอ่านค่าให้จบนะครับ ระบบไฟต่างๆนะพี่น้อง เจอรถยากก็เล่นเอาเราไปไม่ถูกเหมือนกันเหนื่อยเหมือนกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ตอนนี้ก็ระบบน้ำคงที่อุณหภูมิน้ำคงที่เรียบร้อยครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขทุกๆคนครับ